สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกับแม่ยายเขียวเด้อมื้อนี้ ว่าสิผัดปลาดุกนาใส่ใบยอ มาบ่เคยกินกับเบิ่งเด้อแม่ยายเขียวสิบอกก็บ่ได้เฮ็ดกินดูดอกพอดีเห็นใบยอก็เลยคิดฮอดเมนูนี้นะ คุณต้นบักอย่างงามเด้ออยู่ข้างเฮียนปลูกไว้เคียงปรุงก็มีเด้อนี่ พริกแกงบัดนี้ก็มีกะทิเด้อใส่กะทิน้ำใด
อืมใส่กะทิปลาดุกนา
จ้า เออใส่เครื่องปรุงนี่ละ
อืมสุรสรสดียังก็ว่าไป
ชูรสรสดีหัวหอมหัวอันนี้หัวแดงเออหอมหัวแดง
เอ่อหอมแดงนะหอมแดงนะเออใส่หอมแดงน้ำ
หอมแดงเออ นี่ละเครื่องปรุงเด้อ
เออเครื่องปรุงง่ายๆครับเบิ่ง
มันก็เฮ็ดบ่ยากดอกวันเถาะหั่น
เออแต่ว่าเพิ่นบอกว่ารสชาติมันแซ่บนะครับคล้ายๆสิเป็นห่อหมกพู้นแหละ
คล้ายๆห่อหมกแหละเอา
อ่ะ
มาเบิ่งน้ำกันบัดนี้เนาะ
เอาต่างกระทะ
ตั้งกระทะก่อน
อยู่บ้านก็ใส่เตาฟืนเป็นหลักนะครับแก๊สมันแพง
ใส่เตาฟืนละ มันจะง่าย อันดับแรกใส่พริกแกงก็เนาะ พริกแกงกับผู้มักเผ็ดก็ใส่หลายๆเด้อบ่มักเผ็ดก็เอาส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอ ส่ำนี้ละ เดี๋ยวขัวพริกแกงให้มันหอมก่อน เขาจะใส่ใส่กบใส่ใส่ไอ้ปลาดุกนี่เพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวพริกแกงให้หอมก่อนเนาะเดี๋ยว ขัวไปเรื่อยๆพริกแกงมันหอมจักหน้อยพุ่นละ ใส่ปลามันต้องบ่ข้าว ลางคนเพิ่นกับไปแต่ห่อหมกนะใบยอนะมันบ่เคยปัดดอก เป็นนี้เขียวสีเห็ดให้เบิ่งนะ
เคยเห็นแต่ใส่ห่อหมกนะครับเพิ่งเคยเห็นผัดนี่แหละ
อ่าบัดนี้ใส่ปลาดุกเด้อบัดนี้เด้อ
พอแต่พริกแกงในที่ก็ใส่ปลาดุกลงครับ
ใส่ปลาดุกลงไป
ไฟบ่ต้องแห้งนะครับมันสิไหม้ก่อนได้
ใส่กลางๆนั่นเถอะ
กลางกลาง
หัวมันพอดีหัวมันกันค่อยๆว่างค่อยๆนั่น ขัวไปเรื่อยๆกาว่าปลาสุกจังค่อยใส่ใบยอเดี๋ยวก่อนว่างไปทำนี่ก่อนไปทอด ขัวไว้ก่อน ไปที่แล้วก็ปรุงเครื่องเด้อ หากใส่หอมแดงลงไป อันนี้ก็น้ำปลาชูรสก็ใส่ลงนี่เนาะเอา
สุรสรสดี
รสดีใส่ลงไปน้ำกันนี่แหละ
ไฟสอบน้ำตาลก็ย้อลงไปน้ำก็ได้เด้อครับ
ตัวมาน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่เด้อ
ลงมาน้ำตาลก็บ่ต้องเยาะใส่ซอสจักหน่อย
ใส่ ซอสจักหน่อยจะใส่หลายอย่ามันเค็มเนาะ
ย่านพริกแกงมันเข้ม
เดี๋ยวผัดก่อนจักหน่อย
อืม
เดี๋ยวก่อน ผัดไป ให้ปลามัน ออกกับเครื่องจังไป ว่างจะน้อยมันจังสิแขนมัน บ่ต้องสุกเนาะในปลาหน้ามันหยาบ
แต่มันแห้งหลายก็ย้อน้ำลงไปน้ำเดือบ
แห้งก็ย้อนน้ำจักหน่อยก็ได้ มันบ่แห้งก็ผัดไปเรื่อยๆจังซี่ละเอาเดี๋ยวให้ผัดให้เครื่องมันเข้าจักหน่อยให้ตั้งใจอันใบยอ อ่ะ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน ปลาสุกได้ที่แล้วใส่กะทิเด้อบัดนี้เด้ออ่ะใส่ลงไปใส่จัก เครื่องพุ่นละ บ่ต้องหมดกล่องดอก หมดกล่องมันก็สิแฉะโพด เอาส่ำนี้ก่อน คนค่อยๆมันสิมุน ให้มันเดือดจักหน่อยเราจังค่อยใส่ใบยอ น้อยเดียวเท่านั้นละ
โอ้กำลังเดือดได้ที่เลยครับ พอทำเดือดได้ที่ก็
ใส่ใบยอ
ใส่ใบยอลงไปเด้อครับ
ใส่ใบยอลงเด้อใบยอก็ใส่เป็นถ้วยพุ่นละ คนคนค่อยๆ
ค่อยๆคนครับเดี๋ยวเนื้อปลามันสิเละ
บ่ต้องคนแห้งท่านเพราะเพราะว่าปลาเขามันสุกแล้ว แต่ใบยออยู่เขาก็ เอาเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก่อน สุกได้ที่แล้วเด้อ บัดนี้สิตักใส่ถ้วยเด้อบัดนี้ไปกินน้ำกัน มา เดี๋ยวถ้วยก่อน สุกแล้วเด้อบัดนี้ตักใส่ถ้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องมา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 โอ้ กินบังเด้อ นี่นะ
หอมพริกแกงหอมกะทิเลยครับ
หอมกะทิ เฮ็ดบ่ยากดอกเฮ็ดกินเบิ่ง
โอ้น้ำลายไหล
เสร็จแล้วเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อแบบนี้ล่ะ มาเสียบๆน้ำกัน มื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะ ติดตามช่องอีสานบ้านโคกลาวนี่เด้อ กดติดตามแม่ยายเขียวเป็นกำลังใจแม่ยายเขียวแน่ มื้อนี้ก็ขอจบแค่นี้ก็เนาะสวัสดีจ้า อาแซ่บๆ